มึงเนี่ยลืมตาตื่นขึ้นมาในตระกูลที่โคตรห่วยแตก และมึงเนี่ยก็เกิดมากับความเจ้าเล่ห์ทำให้มึงเนี่ยสามารถหลอกพ่อของมึงเนี่ยให้ส่งมึงเนี่ยไปเป็นลูกบุญธรรมของตระกูลที่รวยที่สุดในประเทศญี่ปุ่นตอนนั้นได้นะ ซึ่งก็คือตระกูลที่มีชื่อว่าโจสตาร์แต่ใครจะไปรู้ว่าไอ้ตระกูลโจสตาร์เนี่ยมันมีลูกแล้วทำให้โอกาสที่มึงเนี่ยจะได้มรดกตกทอดจากตระกูลนี้เนี่ยน้อยลง มึงเนี่ยเลยวางแผนที่จะโดดเด่นเกินหน้าเกินตาไอ้โจนาธานนะหรือว่าไอ้ลูกของตระกูลโจสตาร์มึงเนี่ยทำทุกวิถีทางไม่ว่าจะขโมยจูบแรกของแฟนโจนาธาน เอาแดนนี่โจสตาร์สุนัขของโจนาธานเนี่ยไปย่างสด จนถึงขั้นต่อสู้กันแล้ว แต่ไม่ว่ามึงจะทำด้วยวิธีไหน มึงแม่งก็แพ้โจนาธานอยู่ดี ชิ้นมันแค่วายร้ายแต่แล้ววันหนึ่งเนี่ยโอกาสที่มึงเนี่ยจะเอาชนะโจนาธานก็ได้กลับมาเว้ย มึงเนี่ยยอมแพ้ไปสักพักใหญ่เลยนะ จนมึงอายุ 20 กว่า มึงเนี่ยได้พบหน้ากากแวมไพร์ซึ่งหน้ากากของแวมไพร์เนี่ยสามารถทำให้ชีวิตของมึงเนี่ยเป็นอมตะได้ ถ้ามึงเนี่ยอยากจะแซงหน้าไอ้โจนาธานด้วยวิธีที่เร็วที่สุดใช่ มึงก็ต้องเลือกใช้หน้ากากนี้เป็นตัวช่วย แล้วก็บูม มึงเนี่ยได้กลายเป็นแวมไพร์เรียบร้อย จากการสวมใส่หน้ากากนั้น มึงเนี่ยเลยไปท้าโจนาธาน1-1แต่ใครจะไปรู้ว่าไอ้โจนาธานเนี่ยมันก็แอบไปฝึกเหมือนกัน นั่นก็คือฝึกฮาร์มอน ซึ่งทำให้มึงเนี่ยเสียเปรียบสุด จนมึงเนี่ยเกือบตาย แต่มึงเนี่ยก็สามารถหยุดการลามของไฟได้ แต่ตัวมึงเองเนี่ยก็เหลือแค่หัวแล้ว มึงเนี่ยเลยวางแผนใหม่ที่จะไปล้างแค้นไอ้โจนาธาน ระหว่างที่โจนาธานเนี่ยกำลังฉลองชัยชนะที่เพิ่งกำจัดมึงไปได้นะ แล้วก็กำลังนั่งเรือสำราญไปที่ฮันนีมูนที่ฮาวาย ด้วย buff ความเจ้าเล่ห์ buff ตัวร้ายที่ได้รับมาจากการเป็นวายร้ายของเรื่องนี้ทำให้มึงเนี่ยที่เหลือแต่หัวเนี่ยสามารถทำให้โจนาธานแพ้มึงได้โดยการใช้ลำแสงซูเปอร์แมน และไอ้โจนาธานเนี่ยก็แพ้ แต่ใครจะไปรู้ว่าก่อนที่ไอ้โจนาธานจะตายเนี่ยมันเนี่ยก็จับมึงเอาไว้พร้อมที่จะระเบิดมึงและตัวเองไปด้วยกัน RIP โจนาธาน RIP ตัวมึงเองด้วยสักเมื่อไหร่ล่ะ